สวัสดีค่ะ NewbTalk ในวันนี้เนี่ยติดมาคนเดียวเพราะว่า Baby Ben เนี่ยหนีไปแอวเหนือหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยอิจฉาเนาะสิ่งที่ติดจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ หก ต้นไม้ที่ช่วยลดมลพิษและปลูกในห้องน้ำได้ค่ะ ก็คือฟอกอากาศด้วยปลูกง่ายด้วยครบครบจบจบไปเลยจ้าต้องบอกก่อนว่าชีวิตคนเมืองเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดกันซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็อยู่ในความเร่งรีบแล้วก็เจอความเครียดอยู่ตลอดเวลาแต่เราเนี่ยก็ยังอยากได้ความสดชื่นจากธรรมชาติอยู่ใช่ไหมล่ะและการจัดตกแต่งประดับประดาต้นไม้ไว้ในห้องน้ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีมากๆวิธีหนึ่งเลยค่ะนอกจากจะช่วยให้สบายตาให้ความสดชื่นแล้วก็ยังฟอกอากาศได้อีกด้วยงั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าไอ้หกต้นไม้ที่ติ๊ดจะเอามาฝากคุณผู้ชมเนี่ยจะมีต้นอะไรบ้างไปดูกันค่ะ เรามาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะนั่นก็คือต้นราชินีหินอ่อนค่ะลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นไม้ตระกูลเดียวกับพลูด่างเนาะมีสีเขียวแซมเหลืองแซมขาวแล้วก็แตกต่างกันออกไปค่ะซึ่งใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปหัวใจด้วยเป็นต้นที่ปลูกง่ายโตง่ายแค่ตัดกิ่งเสียบไว้ในแจกันเนี่ยก็โตได้แล้วค่ะประโยชน์ของต้นราชินีหินอ่อนเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศและช่วยดูดซับสารพิษอย่างแอมโมเนียที่มักจะมีในห้องน้ำและยังมีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคลอีกด้วยถ้าปลูกไว้ในบ้านหรือคอนโดเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มเสน่ห์ทำให้ผู้คนรักใคร่ให้ความเป็นมิตรถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศก็จริงนะคะแต่เขาเนี่ยสามารถอยู่ในที่ร่มและความชื้นได้ดีแต่การที่จะปลูกให้สวยเลยนั้นก็ต้องพาน้องออกไปเจอแดดบ้างนะคะเพราะว่าแดดเนี่ยจะทำให้สีของน้องเนี่ยสดใสอยู่เสมอค่ะส่วนการรดน้ำเนี่ยให้รดแค่อาทิตย์ละครั้งก็พอค่ะ ต่อไปเป็นต้นที่สองค่ะมีชื่อว่าต้นเขียวหมื่นปีลักษณะของต้นนี้ก็คือเป็นว่านชนิดหนึ่งค่ะมีลำต้นตั้งตรงใบเรียวยาวมีสีเขียวแซมด้วยสีเงินเงินเทาๆซึ่งเป็นไม้ประดับที่ชอบความชื้นและอยู่ในที่ที่มีแสงน้อยได้ประโยชน์ของเขาก็คือเป็นต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศดูดซับสารพิษจำพวกฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งที่อันตรายต่อชีวิตนอกจากนี้นะคะยังช่วยปรับสมดุลระดับความชื้นในห้องน้ำได้ด้วยค่ะและเขายังเชื่อกันว่าว่านเขียวหมื่นปีเนี่ยเป็นว่านคงกระพันชาตรีที่เชื่อกันว่าปลูกไว้แล้วเนี่ยจะอายุยืนยาวแล้วก็ยังมีคุณสมบัติรักษาแผลสดได้ด้วยนะคะโดยวิธีใช้เนี่ยให้นำใบมาตำให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาวแล้วเอาไปพอกไว้ตรงแผลหลังจากที่ล้างแผลเสร็จแล้วนะคะแล้วนำผ้ามารัดไว้จะทำให้แผลสมานกันเร็วขึ้นค่ะปลูกได้ทั้งดินทรายดินร่วนหรือว่าในน้ำก็ได้ค่ะเป็นต้นที่ชอบความชื้นค่ะและต้องหมั่นรดน้ำนะคะไม่จำเป็นต้องโดนแดดค่ะแต่สามารถพาเขาออกไปรับแดดได้เหมือนกันเนาะนานๆครั้งก็พอค่ะ ต่อไปไปต้นที่สามค่ะ มีชื่อว่าต้นเฟิร์นบอสตัน ลักษณะเป็นพืชตระกูลเฟิร์นชนิดหนึ่งที่มีใบพุ่มสวยค่ะ ใบคล้ายกับใบมะขาม มีสีเขียวสด ประโยชน์ของเขานะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศที่ดูดซับสารพิษได้ดีมาก และยังชอบความชื้นอีกด้วย เหมาะกับห้องน้ำที่มีความชื้นมากๆ และต้องการลดความชื้นลงค่ะ เพราะว่าเขาสามารถลดความชื้นได้ดีใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้เชื้อโรคต่างๆที่มากับความชื้นเนี่ยลดลงไปด้วยการดูแลก็รดน้ำให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอ แต่ว่าอย่าให้แฉะเกินไปนะคะ จะทำให้น้องเฉาได้ และควรพาน้องออกไปรับแดดบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้ใบกลายเป็นสีเหลืองค่ะ ต่อไปมาต่อกันที่ต้นที่สี่เลยค่ะ ก็คือต้นเฟิร์นก้างปลาค่ะ ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นพืชตระกูลเดียวกับเฟิร์นบอสตันเลย มีลักษณะคล้ายกันค่ะ แต่ว่าเฟิร์นก้างปลาเนี่ยจะมีใบแยกเป็นแฉกๆประโยชน์ของเขาก็คือเป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่สามารถดูดซับสารพิษได้เหมือนกับเฟิร์นบอสตันเลย คุณสมบัติเหมือนกันเลยค่ะ การดูแลก็เหมือนกับเฟิร์นบอสตันอีกแล้ว ก็คือให้รดน้ำสม่ำเสมอ อย่าให้ชุ่มเกินไปแล้วก็เอาน้องออกไปเจอแดดบ้าง ไม่งั้นใบจะเหลืองค่ะ ห้า ต้นออมเงินออมทองค่ะ ลักษณะเนี่ยเป็นไม้พันธุ์เล็กในตระกูลไม้เลื้อย โคนใบเว้าลึกมีปลายที่เรียวแหลม กลางใบเนี่ยเป็นสีขาวหรือสีเหลือง ไล่สีออกมาจนเป็นสีเขียวจนถึงขอบเลยค่ะ ประโยชน์ของเขาก็คือเป็นไม้ฟอกอากาศที่ช่วยลดมลพิษ ประเภทไม้คลุมดินค่ะ เป็นต้นที่ทำให้ดินมีความชุ่มชื้นทำให้ในห้องน้ำของเราเนี่ยไม่ชื้นแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปค่ะและยังมีความเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้มงคลที่ช่วยเรื่องการประหยัดอดออมอีกด้วย และเขามีเทคนิคในการปลูกด้วยนะ ก็คือปลูกครั้งแรกในวันอังคาร และวางไว้ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะช่วยเสริมพลังได้มากกว่า และการดูแลเนี่ยอาจจะต้องวางน้องไว้ตรงช่องแสงในห้องน้ำเพราะว่าน้องเนี่ยต้องการแดดนิดนึง และต้องหมั่นรดน้ำบ่อยๆนั่นเองค่ะ มาถึงต้นที่หกต้นสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือต้นหนวดฤาษีหรือเขาฤาษีนั่นเองค่ะ ลักษณะของเขาเนี่ยต้นจะเป็นสีเขียวเทา แล้วก็ใบจะเป็นเส้นๆฝอยๆห้อยลงมาเหมือนหนวดฤาษีค่ะ ต้นนี้เนี่ยเขาสามารถออกดอกได้นะคะ แต่ว่าดอกของเขาเนี่ยจะเล็กมาก บานได้แค่ สองถึงสาม วันเท่านั้นค่ะ ประโยชน์ของเขาเนี่ยนอกจากมีไว้สวยงามแล้วเขาเป็นไม้ที่ฟอกอากาศที่สามารถอยู่ได้ด้วยการกินอาหารในอากาศค่ะและยังช่วยดักมลพิษที่อยู่ในอากาศได้อีกด้วย สามารถนำน้องเนี่ยใส่กระถางแล้วก็ไปแขวนตามจุดต่างๆได้เลยค่ะ การดูแลเนี่ยต้นนี้ดูแลง่ายมาก เพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยก็คือเขาสามารถกินอาหารในอากาศได้ หรือเรียกง่ายๆว่าอยู่ในตระกูลพืชที่สามารถดูแลตัวเองได้นั่นเองค่ะ การปลูกต้นไม้ฟอกอากาศเนี่ยนอกจากที่เราจะได้ความสดชื่นแล้วก็ความสบายตาแล้ว เรายังได้ประโยชน์จากการดูดซับมลพิษต่างๆ รวมไปถึงการปรับสมดุลของอากาศและความชื้นของห้องด้วย โดยเฉพาะในห้องน้ำเนี่ยที่มีความชื้นมากเป็นพิเศษ เรียกได้ว่าการปลูกต้นไม้ที่ช่วยลดมลพิษเนี่ยไม่ใช่แค่สวยงามแต่ว่ายังทำประโยชน์ได้เยอะเลยเป็นยังไงกันบ้างคะ topic ในวันนี้สำหรับ หก ต้นไม้ช่วยลดมลพิษที่ปลูกในห้องน้ำได้สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะมีน้องไว้ในครอบครองก็สามารถเอาข้อมูลของติ๊ดที่ติ๊ดได้บอกไปวันนี้ นำไปซื้อได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจาก CondoNewb ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ CondoNewb ด้วยนะคะ ส่วน topic ในอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ